สวัสดีเพื่อนๆชาว notebookspec TV ทุกคนครับ วันนี้มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของงาน Commart NextGen Thailand 2015 ของ MSI มาบอกกัน เรียกได้ว่าต้อนรับหน้าฝนโปรสุดร้อนแรงจาก MSI ในงานมหกรรม IT ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 18-21 มิถุนายนนี้นะครับ โดยครั้งนี้ MSI ขนของสุดพรีเมียมพร้อมเตรียมโปรโมชั่นโดนใจกว่าทุกครั้งที่เคยมีมา เพื่อสาวกชาว MSI โดยเฉพาะ กิจกรรมต่างๆ ภายในงานครั้งนี้จัดหนักมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Early Bird Promotion โปรดีๆสำหรับคนตื่นเช้าลุ้นรับง่ายๆกับส่วนลดสูงสุดถึง 50% เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการซื้อเครื่อง notebook MSI รุ่นใดก็ได้ที่เพื่อนๆเล็งไว้ แถมงานนี้ MSI เอาใจผู้ที่ชื่นชอบการประมูลเปิดเวทีให้ร่วมประมูลกันอย่างเต็มที่อีกด้วย ยังไม่หมดกับกิจกรรมครับ เพราะว่า MSI จัดให้ตามคำเรียกร้องของเราคอเกมเมอร์ กับลานประลองเกมฟีฟ่ามาไว้ในบูธ สนใจว่าปล่อยของพร้อมรับของรางวัลกลับบ้านกันได้มากมาย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบและอยากใกล้ชิดมังกรยักษ์มาเจอกับน้องลักกี้และเหล่าสาวๆคอสเพลย์ได้ที่บูธ MSI พร้อมแชร์ and share ลง MSI Thailand Notebook Facebook ได้ด้วย เพื่อลุ้นของพรีเมียมได้เลยนะครับ งานมันๆเร้าใจชาวเกมเมอร์ขนาดนี้เตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วมาพบกันที่บูธ MSI ภายใน Plenary Hall ตำแหน่ง P1 สำหรับรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆ รอติดตามกันได้ครับ หรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/iammsi กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ notebookspec แล้วก็ Subscribe โดยโค้ดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ